สวัสดีค่ะสวัสดีเจ้าของร้านปลูกเพาะรักนะคะ <laughs> โอเค
ครับ สวัสดีครับ ครับ ปลูกเพาะรักครับ
มาชมกันเลยนะคะ ว่าบ้านนี้เอาต้นไม้อะไรยังไงมาบ้างเชิญค่ะ
ก็
ค่ะ
เราก็จะเน้นไม้หาข้างหลังก่อน
เชิญค่ะพ่อเชิญค่ะแม่
กุ้งหอม
แหม นี่นะคะ พอพระเอกมาแล้ว100
ครับ
คนติดตามแล้วนะคะมาแล้วนะคะ
เพราะว่ากุ้งหอมตัวนี้
FC นะคะ
เป็นกอแล้ว
ส่วนนี้กุ้งหล่อ
ปลูกภายในได้
ค่ะ
จะให้มีแสงลำไรหน่อยนะครับ
ค่ะ
ให้โดนอากาศถ่ายเทได้
นี่นะคะ
ไม้ฟอร์มสวยอยู่
อ๋อ นี่ตระกูลฟิโล
ฟิโลกุ้งผอมนี่เป็นกุ้งผอมเรียกกุ้งผอม
กุ้งผอมเหรอคะ
ถือกุ้งหล่อ
เพราะว่าก้านเขาจะโชว์ใบสวยดีเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้อยู่250
นี่นะคะ 250
เอาแบ่งปันกันครับ
ค่ะ นี่ค่ะ กุ้งผอม กุ้งผอม
ฟิโล
อันนี้มา
โกดีอี้ครับโกดีอี้ตัวนี้ก็ 250เหมือนกันครับ
โกดิอี้ค่ะโกดิอี้นะคะ 250เช่นกันนะคะ
ครับ กระถาง 8นิ้วโกดีอี้
ค่ะ
ฟิโลบู
250ฟิโลบ
ครับฟิโลบู
ูนะคะใบเขาจะออก blue blue นิดนึงนะคะท่านผู้ชม
บูบูครับเนี่ยฟิโลบู
นี่นะคะ ฟิโลบูนะคะ
ลูกหลานเยอะเลยครับตรงนี้ฟิโลบู
นี่นะคะหูยกอแน่นๆเลยนะคะ
ครับฟิโลบู
แล้วก็แบบแตกกอด้านล่างอีกเยอะเลยนะคะ นี่ต้นใหญ่ๆแบบนี้เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
ตัวนี้อยู่600ครับ
600 บาทนะคะฟิโลบลูนะคะ
ฟิโลบู ครับ อันนี้แอนโทเรียม
อันนี้จะเป็นตระกูลแอนโทเรียมนะคะ
ครับมิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์นะคะ
ครับ
ต้นเรามีต้นเล็กต้นใหญ่เนาะเดี๋ยวเราให้ดูต้นใหญ่ก่อน
ครับอันนี้ต้นใหญ่อยู่ 850
ต้นใหญ่จะ 850 นะคะ
เพราะว่าลำต้นเขามีอยู่สองกอสองหน่อครับ
สามารถแยกได้นะคะ
แยกได้ครับซื้อไปก็แยกได้เลย
โอเคค่ะพี่กุ้ง
ครับ แต่ถ้าเป็นไซส์เล็ก
ค่ะ ไซส์เล็กนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะ
อันนี้ก็อยู่เนี่ย baby นี่
เนี่ยค่ะ เป็นไซส์เล็กก็มีค่ะ
ครับ อันนี้250
250จะเป็นไซส์เล็กค่ะ
ครับ ไซส์เล็ก แล้วก็มีไซส์เล็กหน่อยก็เป็นบราวนี่
บราวนี่นะคะ
ครับ ตัวนี้ก็โตขึ้นแล้วก็จะสวยเหมือนกันใบใหญ่บราวนี่อยู่350 ครับ
ค่ะค่ะ 350 นะคะ
มาดูตรงนู้นดีกว่าจ้ะ
มาต่อกันฝั่งนี้นะคะ สำหรับฝั่งนี้
ต่อด้วยตัวนี้
ค่ะ
อันนี้เขาเรียก
อ๋อ
หนวดปลาหมึกแคะ
หนวดปลาหมึก โอ้มันเหมือนหนวดปลาหมึกจริงๆพี่กุ้ง
ใช่เพราะว่าเราเคยเห็นตัวหนึ่งแคะที่เป็นเรือที่ตัวเป็นหนวดปลาหมึกด่างแต่ตัวนี้คือแคะเลยแคะคือความสูงเขาจะเตี้ยแล้วก็ฟอร์มเขาจะข้อสั้น
ค่ะค่ะค่ะ แคะเลยใช่ไหม อ๋อ ค่ะ นี่ หนวดปลาหมึก
แม่นี้แม่ขายอยู่เท่าไหร่นะ ครับกระถางละ100
โอ้100 เดียว โอ้
สูงเป็นเสาเลยครับ100 เดียว
<laughs> สูงมาก100 เดียวเท่านั้นนะคะ
จ้ะ
หายากด้วยอ่ะ แต่ไปหามาให้แล้ว
คือเขาสวยความสวยเขาอยู่
ไปหามาให้แล้วนะคะอย่าลืมเอฟกันนะคะอ่ะฟอกอากาศนะพี่กุ้งเนาะ
ครับ ด่างอินเดียตัวนี้ด่างเขาเรียกด่างชมพูครับ
ค่ะ ด่างชมพูค่ะพี่กุ้ง
ตัวนี้มันจะอยู่แดดไม่ดีเพราะว่าถ้าอย่างอินเดียแดงหรืออินเดียดำเนี่ยมันจะแดดดีกว่าสีเขียวจะดีกว่าแต่ตัวนี้คือสีชมพูเนี่ยลำไรดีกว่า
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าโดนแดดมากๆใบเขาจะมีแผลเขาจะใช่
เขาจะเบิร์นเนาะ นี่ต้นอย่างนี้
150
โอ้ยราคาดีมาก 150
กระถาง ราคากระถางละ 150
นี่นะคะ
ตัวนี้เป็นข่อย
ข่อยด่าง
ข่ อยด่างมีดอกแล้วนะ เนี่ย
มีดอกมีลูกด้วยอ่ะ
ดอกสวยดอกเขาก็จะสวยอยู่ครับ
ข่อยด่างนะคะนี่อุ้ยลายสวยเนาะ
ครับ ฮะ
ลายสวยดีอะพี่
กระถาง 11 นิ้ว
11 นิ้วเบิ่มเลยนะคะ
เป็นกอแล้วครับอันนี้ค่ะ
ค่ะ
250ครับ
250นะคะไม้สะสม ไม้แปลกไม้หายาก
ทีนี้ไม่แปลกอันนี้ไม่แปลก ชื่อเขาจะยาวนี้ครับเราครับชื่อเขาอย่างนี้
ลาเวนเดอร์สตาร์ หรือม่วงดอกดวงดาวอ๋อ
ดอกเขาจะบานเช้าเช้าช่วงเช้าเขาจะบานเป็นแบบ
อ๋อนี่เขาหลับใช่ไหมพี่
ใช่เขาหลับ
อ๋อนี่เขาหลับ
เขารอจนหลับเลย
อ๋อ รอ <laughs> รอป้อมจนปลูกจนหลับเลยอ่ะ
ครับรอป้องจนหลับเลยครับ
โอ้ตายแล้วนี่น้องดวงดาวนี่เท่าไหร่ฮะ
150
150 นะคะนี่น้องหลับอยู่นะคะ
ครับเนี่ย น้องหลับหมดแล้วครับ
น้องรอป้อมจนหลับอะค่ะ
ต้องไปดูตอนเช้าตอนเช้าก็จะออกมาเป็นดาวๆเนี่ยดอกบาน 150
โอเค โอ้ค่ะพี่ มาดูกัน
ขาไก่ เป็นขาไก่ช็อกโกแลต
ขาไก่ด่างช็อกโกแลตนะคะ
ช็อกโกแลตอันนี้คือด่างช็อกโกแลตครับ
ค่ะนี่นะคะสวยๆ
อันนี้อยู่ 80 บาท
80 บาท
ฮะอันนี้อยู่80 บาท
ดูอีกทีนึงก็ดูเหมือนสีเงินเงินเนาะพี่กุ้งเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ค่ะสวย
ครับ ตัวนี้เป็นหนุมานผสานกาย
อันนี้ อ๋อ
ด่าง
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ที่มันยาวอย่างนี้เพราะเราไม่ได้ตัดแต่งมันยืดครับมันยืดหาแสงครับ
อ๋อค่ะ นี่นะคะหนุมานประสานกาย
คือถ้าเราอยากให้มันเป็นพุ่มแน่นหรือว่าข้อสั้นๆเราก็ตัด ก็จะแตกออกมาอีกที
อืม ค่ะบ้านนะป้อมมีแต่มันไม่ด่าง อ๋อ
ตัวนี้มันเป็นยานะครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ที่เขาทำยาใช้ทำยากัน
เท่าไหร่คะเนี่ยไม้อันนี้ แบบด่างหายากด้วย
อันนี้เอาไป 100 บาทเนาะ
100 เดียว
100 100
โอ้ย
เอาแบ่งปันกัน
หายังยากเลย100 เดียว
แบ่งปันกัน
<laughs> 100 เดียวโอเคโอเค
ขายความด่าง
ขายความด่างขายความด่างโอเคค่ะ
อันนี้มันเป็นวัฒนา
อันนี้วา สนา
บีบี เนาะ
ใบเขาจะบิดบิดนะคะนี่มีเอกลักษณ์ของเขานะต้นนี้นะคะ
ครับ จะขึ้นไม่ตรงอันนี้กระถางละ100ครับ
ค่ะกระถางละ 100นะคะ100
ครับ
เดียว นี่ด้านข้างนี้คือส
อันนี้ สยามมอนใช่สยามมอนครับ
ยามมอนนะคะ สยามมอนนะคะนี่
150 กอเบลเลอร์เลยกระถาง8 นิ้วครับ
โอ้พี่กระถางเบลอ150
150
แพ็คไหวไหม <laughs> ไหวไหม แพ็คไหวไหมลูกพี่
แล้วก็อันนี้เนาะ
อันนี้โอ้โหกอเบลิ่มเลย
50 บาทครับ กอเบลเลอร์เลยขาย50 บาท
เกรเชอร์นะคะนี่มันเป็นลายเกรเชอร์ลายภูเขาเขาเรียกธารน้ำแข็ง
ครับ ลายสวยครับ ใช่
นี่
เปเปอร์
เปเปอร์
ชมพูเนาะแดงชมพูเนี่ยขอบใบเขาจะแดงถ้าสังเกตดี
ค่ะ
ไม่ใช่ตัวเขียวหรือว่าตัวด่างธรรมดาตัวนี้เป็นขอบใบขาวขอบใบแดง
ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ
ตัวนี้อยู่กระถางละ ได้กระถางละ100 ครับ 100 100 ครับเปเปอร์
100 เดียวนะคะเปเปอร์นะคะ ต่อมาจะเป็นอันนี้อะไรคะพี่กุ้ง
อีน่าจะเป็นอีพีใบพายตัวนี้ใบพายครับใบพายครับเขียวลายเงินเขาเรียกเขียวลายเงินเนี่ยมันลายใครเขาจะขึ้นเป็นสีเงิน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 ขึ้นเป็นราวใช่เนี่ยขึ้นเป็นเงินเนี่ยสีเงิน
อีพีใบพายแต่เป็นเขียวเนาะพี่เนาะ เขียวลายเงินนะคะ ลายจะเป็นเงินเงินเป็นเงินจริงๆนะเนี่ยสีเงินจริงๆนะคะเนี่ยนี่นะคะ
อันนี้ไม่ได้ใช้ผู้กันแต้มนะครับนี่เป็นของเขาจริง
ค่ะ
อันนี้อยู่ 80 บาทครับ
ค่ะ 80 บาทนะคะนี่
เป็นสีเงินเงิน
นี่อโลเนาะพี่กุ้งเนาะ
อโลกินชิล
กรีนชิลนะคะ
ครับอันนี้ก็80 บาทกินชิล
กรีนชิลก็80เช่นกันราคาดีมากเลย
ใช่ เอาข้างล่างก่อนดีกว่าเนาะเกตกระโฮด่างแคะตัวนี้เขาเรียกด่างแคะด้วยเพราะว่าฟอร์มเขาจะสั้นพุ่มเตี้ย
เกตกะโฮเนาะ ด่างแท้นะคะ ค่ะ
ตัวนี้กระถางละ150 ครับ
150นะคะ
เกตกระโฮมี2 กระถางนะค่รับกระถางละ 150 ยูโอนิมัส
นี ค่ะ อันนี้
เขาเรียกยูโอนิมัสเป็นไม้แดดชอบแดด
ยูโอนิมัส ค่ะ
คือสังเกตดูใบเขาจะแข็งชอบแดดและแดดลายเขาจะสวยอยู่กระถางละ150ครับยูโอนิมัสเนี่ยมี 2 กระถาง
ค่ะ นี่นะคะนี่ 150 นะคะคาโคดิมัสนะคะ
ครับ แล้วก็จะเป็นกุหลาบพันป
กุหลาบพันปีนี่สวยสวย
ีครับตัวนี้
แบบนี้เลยนะคะนี่
คล้ายๆกันเนาะแต่ถ้าสังเกตจริงๆมันจะไม่เหมือนกัน
คล้ายๆแต่ อันนี้จะละเอียดกว่านะคะ
ใช่งานจะละเอียดกว่า
อันนี้นะคะ
คือเขาข้อสั้นกว่าครับ
ค่ะนี่
อันนี้อยู่200
กุหลาบพันปีอยู่200 นะคะท่านผู้ชม
ครับ
นี่นะคะ
อันนี้มีดอกแล้วครับ
อันนี้อะไรเอ่ยพี่กุ้ง
เข็มด่าง
เข็มด่างนี่ต้นเข็มด่างค่ะท่านผู้ชมดูค่ะ
ครับเข็มด่างนี่ 80 บาท
ดอกก็ยังมี layer เลยอะ
ถ้าใช่ดอกยังด่างเลยครับเนี่ย
ดอกยังด่างเลยสวยมากนะคะนี่ค่ะ
กระถางละ80
นี่ถังละ80 บาทนะคะ มาด้านบนกันนะคะเรามาดูตัวนี้โกศลนะคะ
โกศลครับ
นี่ไม้สะสมนะคะ
นี่ ต่างหูชาววัง
ต่างหูชาววัง
เป็นไม้โบราณหายากตัวหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะค่ะ
คือสีสันแต่ละใบของเขาเนี่ยมันจะสวยใช่ไหมสีไม่เหมือนกันเลยการไล่สีของเขามันจะไม่
ค่ะ นี่ไม่ซ้ำกันเลยเนาะพี่กุ้งเนาะทั้ง
เหมือนครับไม่ซ้ำกันเลยครับไม่ซ้ำครับ
แต่ละต้นมีเฉดไม่ได้เหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ
สวยๆแบบนี้
อันนี้ 150อันนี้200เพราะมันกระถางมันคนละไซส์กันครับ
โอเคค่ะอันนี้150นะคะท่านผู้ชมอันนี้200นะคะ2ราคานะคะ
ครับ ครับ ตัวนี้เป็น
เศรษฐีเป่าตุ้ง
<laughs>
เป่าตุ้งเป่าตุ้งนะคะ
เศรษฐีก้านปอง
ก้านป่อง ก้านป่อง
กระปอง ก้านปองใบพายเหมือนกับข้อสั้นอันนี้สะโพกใหญ่เขาเรียกสะโพกใหญ่ข้อสั้นครับตัวนี้อยู่กระถางละ 300
ใช่ไหมคะโอเคค่ะ 300นะจ๋า 300
กระถางใหญ่ 500ครับ
กระถางใหญ่ 500 นี่ใหญ่มากจริงใหญ่จริงๆนะคะเนี่ยค่ะกระถาง 12นะท่านผู้ชมอันนี้เนี่ยค่ะ12
กอใหญ่กันไปเลย ใช่ 12ครับ 12 นิ้ว
นิ้ว
วาสนาแคะด่างแคะวาสนาด่างแคะครับตัวนี้
วาสนาแคะนะคะ ด่างแคะต้นนี้
200
200 บาทค่ะนี่ค่ะ
ครับ 200 คืออันนี้ดีอย่างหนึ่งคือเขาจะไม่สูงแล้วเขาจะด่างอยู่แค่นี้เองความแคะเขาอยู่เตี้ยอยู่แค่นี้
ค่ะ ค่ะ ยังเตี้ยๆนะคะเป็นไม้พุ่มเตี้ย
ครับ นี่เป็นกัสที่แปลว่าลิ้นนะครับตัวนี้ก็คือกัส
กัส อ๋อค่ะ
อันนี้เสน่ห์ของเขาคือถ้าเราเลี้ยงในร่ม ก็จะสีออกจากเขียวแต่ถ้าเราเลี้ยงแดดสีเลี้ยงแดดเนี่ยสีเขาจะออกแดงๆใช่สีแดงๆน้ำตาลน้ำตาล
ติดแดงๆติดน้ำตาลนะพี่กุ้งเนาะ
ตัวนี้กระถางละ80 บาท
80 บาทเท่านั้น
ครับแบ่งปันกัน
มาดูหน้าวัววันนี้
ถังเล็ก
นี่
200อันนี้ 600ครับ
กระถางเล็ก 200 200กับ600 เลือกเอาค่ะท่านผู้ชม200หรือ 600 นะคะหน้าวัว
ครับ 600 ครับ แอนโทเรียม หน้าวัวหัวใจ
หน้าวัวหัวใจ
ครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้
กวัก
กวักมรกตดำ
ดำด่าง
กระถางละ 200
200
ครับ 200 กระถางละ 200ครับ
ราคาดีเลยนะคะ 200 ค่ะมี2กระถางนะคะ
ครับ
ว้ายวันนี้มีไส้หมู
ไส้หมูด่าง
ไส้หมูด่างว้ายสกายแพนอยู่ไหมเนี่ย
<laughs> ปกติเราจะเห็นตัวเขียวแต่ตัวนี้จะเป็นตัวด่างด่างเขาก็สวยไปอีกอย่างหนึ่งครับเนี่ย
สกายแพนไหมเนี่ย ค่ะ
ราคาแรงหน่อยอะ400
สวย
ค่ะ
ใช่เพราะมันยังเพิ่มความด่าง
ได้ค่ะเผื่อนางมาเห็นนะคะหรือเผื่อนางซุ่มอยู่นางอาจจะนั่งหั่นไม้แต่ก็เปิดจอดูเรานะคะเจาะให้นางนิดนึงนะคะไส้หมูด่างนะคะ400จ้านี่นะคะ
ครับ <laughs> ไส้หมู อันนี้ละกระถางละ100ครับ
นี่นะคะเฮอริเคนนะคะเฮอริเคน
นี่ เฮอริเคนครับเฮอริเคนกระถางละ100
100 เดียวนะคะพี่กุ้งราคาดีมาก
ครับ อันนี้ก็80 บาทเป็นกัดเหมือนกันครับ
ค่ะกัดเหมือนกันนะคะ
อันนี้หลังแดงฟิโลหลังแดง
หลังแดงฟิโลหลังแดงนะคะที่หลังเขาจะหลังใบเขาจะแดงๆค่ะท่านผู้ชม
ครับ ฟิโลหลังแดงเนี่ย ด่างก็จะเป็นแดงด่างๆเนี่ยเขาเรียกเสน่ห์ของเขาคือหลังแดงครับ
นี่นะคะ นี่นะคะ
อันนี้อยู่200ครับ
200นะคะ
ครับ แล้วก็จะไปตระกูล
อันนี้
เล็บคุด
เล็บพุท
บริพัตรนะเล็บคุดบริพัตรครับ
ธบริพัตรนะคะนี่นะคะ
อันนี้ 180ครับ
นี่ค่ะ180 บาท
เสน่ห์ของเขาอยู่ที่ลายลายเขาจะสวยอยู่นะ
ลายสวยสีออกมิ้นมิ้นเก๋ดีพี่สวยมีเอกลักษณ์
ครับ ครับมิ้นมิ้น มิ้นมิ้น มาถึงนี่ครับ
นี่ล่ะค่ะเมื่อกี้ไม่รู้พี่จำเริญไปไหนแล้วพี่โทรหาแล้ว
<laughs> จันดำ
พี่ <laughs> โอเคจันดำนะคะ
ครับจันดำกระถางละ 150
ปกติเขาขายกันอยู่300แต่ว่าพี่กุ้งให้150 พอนะ
ใช่ ครับ 150
โทรตอนนี้เลยเพราะมีแค่2กระถางหมดตลาดแล้วจ้ะพี่ถ้าไม่โทรตอนนี้หมดนะเดี๋ยวหมดแล้ว
จันนาค
จันนาคด้วยนะคะ 150 เท่านั้นมีแค่2กระถางสุดท้ายแล้ว
150 ครับ
จันทโคลบด้วย
จันทโคลบเนี่ยจันทโคลบก็สวยไปอีกแบบหนึ่งลายเขาสวยนะลอง
ราคาให้ราคาเดียวกันเลยเหรอพี่
ให้ราคาเดียวกัน
โอ้
มีอันนั้นนะคะอันนั้นไม่ได้
ราคาดีด้วยอ่ะ อันนั้นเสน่ห์จันทร์
แดงอินโด
แดงอินโด
ครับแดงอินโด
แดงอินโดนะคะแดงอินโดเท่าไหร่นะคะ
300ครับแดงอินโด
อันนั้น 300นะคะนั้นหายากนิดนึงนะคะนั้น300นะคะ
ครับ
แล้วนี่พาลูกมาด้วยเหรอคะนั่น
<laughs> ขึ้นอืดแล้วครับตัวนั้นขึ้นอืดแล้ว
พี่เปิ้ลชอบตุ๊กตาน่ารักอ่ะ
อันนี้ตัวด่าง
ม่วงเจริญเนาะใช่ไหม
ม่วงเจริญโอ้ที่เขาไปทำไม้โขด
ม่วงเจริญด่างตัวนี้ด่างครับเนี่ย
ดอกหอม
อ๋อ
ถ้าสังเกตจริงๆความด่างเขาอยู่ตรงนี้
เลี้ยง
คือต้องเลี้ยงแดด
มันด่างนะเนี่ย
เราไปเอาไปร่มหน่อยหนึ่งมันก็เลยสีมันเลยกลับ
เราเห็นว่ามันด่างกลัวจะไม่
<laughs> ใช่
ไหวอ๋อ
เดี๋ยวราคามันจะแพงก็เอาไปร่มนะ
โอเค พี่จำเริญบอกรับจ้ารับจ้าได้จ้าได้จ้าพี่จ๋าส่งกระถางเลยเนาะพี่เนาะโอเค
จ้าอันนี้เท่าไหร่ฮะ
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยนะคะ
250 ครับ
อันนี้ 250นะคะม่วงเจริญนะจ๊ะ
ม่วงเจริญด่างม่วงเจริญด่างหายากอยู่นะครับ
ค่ะเอาจันดำกับจันนาคให้พี่เจริญนะคะจันทโคลบเอาด้วยไหมคะนี่ค่ะสายเสน่ห์จันทร์150หมดเลยนะคะพี่เขาให้
ครับ ใช่ใช่
นะคะ
นี่ดีกว่า
มาต่อกันที่
สนหอม
สนหอมนะคะ
ครับเนี่ย
ทำท่ารูปแล้วดมหน่อยค่ะรูปปุ๊บดมปั๊บ
มันคล้ายๆกลิ่นเหมือนตะไคร้หอมเนาะ
หอม
สนหอม
นะคะนี่นะคะ
อันนี้
นี่เขาจะปลูกเอาไว้กันที่
เลี้ยงลำไรเลี้ยงลำไรน่าจะดีครับลำไรหรือว่าเลี้ยงภายในก็จะให้โดนแสงหน่อยให้เรามีแสงครับเราโดนแดดไม่ดี
ลำไรนะพี่นะ ไม่แดดเนาะ อ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
มันจะไหม้ อันนี้อยู่กระถางละ180
180เนาะพี่กุ้งเนาะ
ครับ ตัวนี้ก็สวยอีกตัวหนึ่งหายากเหมือนกันคือถ้าสังเกตดีๆมันจะมีลายของเขาลายเขาในตัว
สวยมากสวยมาก สวยมาก สวยมากเลยบอกเลย
นะ
ไม้ใบอย่างนี้
ฮะตระกูลไม้ใบไม้เป็นภู
มันจะเป็นตระกูลหมาก
ไม่ให้มาผู้เมียใช่
ตระกูลนั้นใช่ไหม อ๋อแต่
มันมีหลายสีอีกตัวหนึ่งเราไม่ได้มาก็สวยอันนั้นจะออกม่วงๆ
เหรอคะพี่มันสวยมากพี่กุ้งอันนี้
ครับ ลายริ้วสวยแม่เท่าไหร่นะเนี่ย
สวยจริงๆ
150เองครับเนี่ยกระถางเบลเลอร์เลยมีสองเหมือนกับมีสองกอเลยไปแยกได้เลยครับเนี่ย
150 150 อ๋อหนูชอบตรงสีมันนี่แหละสีสวย
ค่าส่งอาจจะ 200เพราะก็ดักอึ้งอยู่
<laughs> โอเค ได้ค่ะพี่ได้ค่ะพี่พี่จำเริญเอาสองเนาะเอาอันนี้สองกระถางค่ะนี่
มาโยอิ
มาโยอิค่ะโอ้โห
ครับมาโยอินี่สองยอดฟองกอเลยเลี้ยงปล่อยเลื้อยหรือว่าเลี้ยงในกระถางไว้ภายในก็ได้แต่ถ้าใส่กระถางไว้ภายในต้องให้โดนแสงหน่อย
นี่นะคะ โอเค มาโยอินะคะ
มาโยอิเลี้ยงง่ายครับ
ค่ะ
200
ค่ะค่าส่งพี่จำเริญถามว่าอะไรยังไงคะอันนี้150อันนี้150แล้วค่าส่งคิดพี่เขาเท่าไห็ร่กระถางละ
ครับ ก ค่าส่ง ไม่ก็คิดรวมไปเลยเพราะว่าเราห่อรวมกันได้
อ่าฮะค่ะ
ก็ บวกอีก100 บาท
อ๋อได้ค่ะก็คือ150 150แล้วก็ค่าส่ง
100
100เดียวนะคะพี่จำเริญค่ะ100เดียวค่ะพี่เขาส่งให้สองกระถางเลยค่าส่ง 100เดียว
ครับ อันนี้ หัวใจหนุมานเนาะแม่เนาะใช่ไหม
หัวใจหนุมาน
อันนี้กระถางละ100ครับ
น่ารักงูดูใบเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้ซูมเดี๋ยวก่อนนะ
น่ารักใบครับแปลกๆดีเนี่ยมือก็เหมือนหัวใจนี่
โอ้ทรงหัวใจเขาเลยเรียกหัวใจ
นี่หัวใจหนุมาน
หัวใจหนุมานมันมีลายเส้นเลือดด้วยนะ
ครับ ใช่ใช่
นี่เก๋มากหัวใจหนุมาน
นี่ต้นกระถางใหญ่หน่อย
ค่ะมีเล็กกับใหญ่นะคะหัวใจหนุมาน
ปักชำได้ครับ
ค่ะนี่ค่ะมันเป็นไม้ใบไม้ดอกพี่
ครับตัดปัก แต่พอจะโตแค่นี้ก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันครับไม้ใบ
ไม้ใบนะพี่นะ
ครับ โชว์ใบครับไม้โชว์ใบ
โชว์ใบนะพี่นะไม้โชว์ใบนะคะเลี้ยงลำไร
ลำไหล
ลำไรนะจ๊ะ
100
100เดียวถังเล็ก
ครับ 200
200ถังใหญ่ หัวใจหนุมาน
100 200ตามไซส์
ได้ค่ะได้ค่ะ
<laughs> อันนี้ก็หายากอยู่เหมือนกันครับแปรงล้างขวด
น่า
นี่แปรงล้างขวด
แปรงล้างขวด
ใช่สมัยก่อนจะสูงปีเลยเนาะอันนี้เป็นปลอมแคะ
ใช่ เราพากันไปดูที่หลังไอ้หน้าบ้านพี่ไงหน้าบ้านพี่อ่ะ
ปลอมเตี้ย ใช่ ที่หน้าบ้านจะเป็นสีแดง
หน้าบ้านพี่ก็นี่เขาเรียกแปรงล้างขวดนะคะท่านผู้ชมค่ะดูนะคะ
ครับอันนี้เป็นสีชมพูครับ แล้วที่ออกมาตุ่มๆนี่คือดอกเขาครับ
นี่ อ๋อจะเป็นดอก อ๋อ
ตัวนี้ดีอย่างหนึ่งคือเขาออกดอกเยอะให้ดอกเยอะ
ทำไมดอกดกมากเลยอันนี้ถ้าเกิดมันออกพร้อมกันเนาะพี่เปิ้ลเนาะคือจะอลังการมากเลยอ่ะ
ดกมากครับดกมาก ใช่
สวย โอ้นะคะ
มันฟอร์มมันคล้ายๆสวนเกวเรียบ้านผมอะแต่ว่าบ้านของไทยมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้
อ๋อ ค่ะ อืม
ของเกวเรียก็ของออสเตรเลียเขาก็อีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ของญี่ปุ่นเขาก็อีกอย่างหนึ่งแต่นี่จะคล้ายๆของญี่ปุ่น
ค่ะ อ๋ออันนี้คือจะไม่ทรงไม่สูงมากแปรงล้างขวดนะคะต้นนี้เท่าไหร่นะคะพี่200นะคะ
อันนี้มาจากบ้านเราเขาเรียกแปรงล้างขวด ครับ แบ่งปันกันครับอันนี้แกะ
อันนี้ค่ะคือเขาติดดอกเยอะมากเนี่ยคือเอฟไปต้นนี้คือสวยมากเลยแหละไปถึงบ้านนะคะนี่ค่ะ
ใช่ติดดอกหมดเลย ตัวนี้ ชอบแดดเลี้ยงแดดจัดๆนี่ดูสีเขาสวยนะ
โอ้โหดูสี ดูสีดิค่ะท่านผู้ชมค่ะดูค่ะนี่ค่ะ
ไม่ใบไม่มีดอก
นี่ค่ะมันเป็นสีแบบ
เพราะในตัวใบของเขาเนี่ยเป็นสีเป็นลายของเขาครับสีสันอยู่แล้ว
มีสีสันอยู่แล้วค่ะ ขอบจะเป็นสีชมพูแบบม่วงๆนะคะ
ขอให้มีแดดให้เขาแดดแบบเยอะๆเลยนะ
ค่ะนี่นะคะ
ตัวนี้ชอบแดดมาก กระถางละ150ครับ
150 บาทนะคะ
ก็ค่าส่งอาจจะ200หนักมาก
<laughs> ไซส์ใหญ่อยู่ คือไม่จริงๆบางอันถ้าเกิดว่าพี่ห่อตุ้มได้ก็ห่อ
ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คุยอย่างนั้นครับ
คุยกัน คุยดีกว่าคุยดีกว่าคุยกัน
เพราะถ้ากระถางค่าส่งอาจจะ200
เนาะ <laughs> โอเคพี่ตอนนี้พ่อค้าเหงื่อตกแล้วนะคะ <laughs> กุ้งสุดหล่อเหงื่อตก
ปอทะเลหรือว่าโพเจ็ดสี
อันนี้ นะพี่นะนี่นะคะ
ครับนี่โพเจ็ดสี เท่าไหร่ดีแม่
ไม้สร้างตัวไม้สร้างตัว
ให้ 100 ไม้สร้างตัวอันนี้คือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นไม้สร้างตัวจริงๆครับ
เขามี story นะเขามี story เป็นไม้สร้างตัว
ผลิตไม่ทันเลยอันนี้เป็นไม้สร้างตัว
โอเคร้อยเดียว
ครับ
ต้นเบลเลอร์วาล่าร้อยเดียวนะจ๊ะ
ครับ
นี่นะคะสีดีด้วยนะคะนี่นะคะแบบนี้เลยนะคะร้อยเดียว
โชคเก้าชั้นใบดำเขาเรียกดำก้านแดงอ่ะปกติเขาจะเรียกดำก้านแดงอันนี้ผมไว้ในร่มไปมันเลยสีไม่ค่อยออก
โซ่เก้าชั้น ดำก้านแดง นี่นะคะ ค่ะ
ครับขายอยู่80 บาท
80 บาท
ครับ
โอเค
กระถาง8 นิ้วอันนี้ก็ไม้หายากตัวหนึ่งเขานำเสนอ
อันนี้ ค่ะ อันนี้
อันนี้ช่อทองคำหรือทองประกายแสด
อ๋อทอง
ทองประกายแสดครับ
ดอกก็จะเป็นสีเหลืองทอง
ประกายแสด
เนี่ยดอกเขากำลังจะออกช่อแล้วครับแล้วเขาจะออกเป็นสีทอง
นี่ช่อดอกมาแล้วนะคะ นี่นะคะช่อดอก ทองประกายแสด
ทองประกายแสด
นี่นะคะ
ตัวนี้อยู่350เนาะ
350นะคะ นี
อัน่นี้อยู่ในกุมารเหมือนกันตระกูลกุมารแดงเหมือ้นกันแต่ตัวนี้มันเป็น
โอ พี่กุ้งตัวเล็กไป
เขาเรียกแดงอัมพร
บังพี่กุ้งหมดเลยอ่ะ
แดงอัมพรหรือว่า
แดงอัมพรเหรอพี่
อะไร แดงอัมพรตัวเนี้ย
หล่อชื่อแต่ดั้งแต่เดิมเลยใช่ไหมพี่
ใช่
กระถางเท่าไหร่
มันอยู่ในตระกูลกุมารแดงเหมือนกันแต่ตัวชื่อย่อชื่อไป
ค่ะ แยกออกมาอีก
แยกไปอีกคือแดงอัมพรตัวนี้อยู่เท่าไหร่250นะแม่เนาะ
อ๋อ ค่ะพี่ 250เบลอเลยนะ
เนี่ยใหญ่เลยอาจจะต้องห่อไปห่อตู้มา
โอ้ ห่อตุ้มเอา ห่อตุ้มเอาแล้วห่อใบให้นะคะส่งได้พี่กุ้งสามารถ
ครับ เคยส่งแล้วครับ
<laughs> เนี่ย professional มาเองนะคะนี่เลยนะคะ
ก็ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้ค่ะอันนี้ร้านปลูกพอรักนะคะ
ครับประมาณนี้ครับมีประมาณนี้ ครับ
ประมาณนี้เลยอยากได้รายการไหนก็ทักพี่กุ้งเอาตามเบอร์ที่พี่กุ้งให้ไว้นะคะ
ครับ ครับ
นี่นะคะขอบพระคุณมากเลย
ครับเช่นกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ